หลังมันไม่ถูกต้องเพราะอะไร
เพราะว่า เพราะถ้าเกิดเราคิดหน้าไป ถ้าเกิดเราคิดหน้าก่อนนะ แล้วเราไปคิดหลังนะ เราก็จะไม่ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าเราแก้ไม่ได้ไงพอคิดหน้าไปทำคิดหลัง เพราะว่าคิดหน้ามันไม่ได้คิดหลังไง
อืมอืม
พอทำหลังไป เออ ก็
แล้วเราต้องคิดอะไรก่อนเราต้องคิดหน้าคิดหลัง
ต้องคิดหลังก่อนเพราะว่าถ้า
แล้วค่อยไปคิดหน้า
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคิดหลังก่อน แล้วเราก็จะรู้ไงแล้วเราไปทำอ่ะ มันก็จะดัก
ไหนยกตัวอย่างยังไงคิดหลังก่อน
สมมติ
สมมติเรื่อง
เราจะไปขี้ใช่ไหม
เออไปไหนนะ
เราจะไปขี้
ไปขี้อ่าโอเคไปขี้เอามา
แล้วเราจะไปขี้ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดน้ำมัน แต่ว่าน้ำมันไม่มีเราก็จะกดชักโครกไม่ได้ไง
ใช่แล้วอย่างนี้เราต้องวางแผนยังไง
เราก็ต้องคิดหลังว่า ชักโครกนี้น้ำมันไม่มีนี่หว่า
แล้วขี้ก่อนหรือว่าไปดูน้ำก่อน
เราก็อาบน้ำเลย
อาบน้ำอะไร
ก็อาบน้ำล้างขี้ใช้บัวไงเพราะว่าชักโครกมันไม่มีที่ล้างส้วม ก็เอาบัวไปล้างขี้ เดี๋ยวที่
โอ๊ยปวดหัว ที่สุดสำหรับแม่
ไม่รู้
หนูถามแม่แล้วว่า
ถามแม่สิ
สำหรับแม่เหรอครอบครัวสำคัญที่สุด แต่ บางทีเราก็ต้องมีเงิน
ครอบครัวอันดับที่สองถึงอันดับที่ แปดมั้ง
ลูก อันดับหนึ่ง
เอออะไร
เพราะว่าลูกอ่ะยังเป็นเด็กอ่อนต้องการการสอนในสิ่งที่ถูกต้องและดีเพื่อที่เขา
ไม่ ลูกก็คือกราฟิกอะดิ
สามคนเลยกัตโตกราฟเพื่อให้เขาเติบใหญ่เป็นต้นไม้ที่ออกดอกออกผล
แล้วก็มีรากด้วย
มีรากแก้วที่แข็งแรง
ต้นไม้อะไรไม่มีราก
ต้นไม้ต้องมีรากแก้วที่แข็งแรง
ไม่งั้นก็ล้มเลย
ใช่ไม่งั้นก็ล้ม หน้าที่ของพ่อกับแม่คือทำให้ลูกทั้งสามคน
อันดับต่อไป
แข็งแรงเราต่อไปก็พ่อแม่ พ่อแม่มีพระคุณมาก
รักตัวเองอะสิค่ะ
อย่างรักตัวเองนี่ของแม่นี่
รักตัวเอง อ้าวอันนี้แค่พ่อแม่เหรอ
ที่ พ่อแม่อันดับสองเพราะว่าพ่อแม่ให้เรามาเยอะ
รักตัวเอง
ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งการศึกษาให้ทั้งอาหาร
รักตัวเอง
ทำให้เราอะ เติบใหญ่ทุกวันนี้แล้วเรามาเลี้ยงลูกต่อได้ถ้าไม่มีพ่อแม่ที่ให้เราอดมื้อกินมื้อหรือว่าไม่ให้อาหารเราไม่ให้ความรู้เรา
ทำไมไม่เอาก่อน
ก็ยายไหวยายหมวยเนี่ยยายหลวย
ฮะ ให้แม่ไม่ต้องพูดชื่อพูดแต่
แล้วก็อ๋อมีแม่อ้วนอีกแม่อ้วนที่เคยเลี้ยงแม่กับพ่อแก่ก็แม่อ้วนกับพ่อแก่เป็นแม่
อ้าว อ้าว ทำไมไม่ย่าก่อนนะ
อาย่าด้วยโอเคโอเค
ย่าเลี้ยงแม่ด้วยนะ
เออ
ย่าเลี้ยงแม่นะแม่ไม่เลี้ยงเขานะส่วนย่าเลย เลี้ยงเยอะกว่าทุกคนเลย
เออใช่ อ่ะต่อไปก็พี่น้อง พี่น้องก็มีพระคุณ
ย่าเป็นอันดับสองหนูรู้แม่คิดแบบ
เออเออใช่ เออ
แล้วก็แม่แล้วก็
แล้วก็
พี่น้อง
เออพี่น้อง
พี่น้องไม่ทำอะไรบ้าง
พี่ พี่น้องก็ช่วยเหลือ
แต่ไม่นานนะ
เป็นเพื่อนยามแก้เหงา ช่วยเหลืออย่างอาก้อยอย่างเงี้ยแม่มีทุกวันเนี้ยอาก้อยช่วยแม่อาอ้อยช่วยแม่
แต่อาก้อย
ช่วยเลี้ยงลูก
ตีตัวเตี้ย
อ้าว เอออาก้อยตัวเตี้ยเพราะว่าตกมาจากหน้ามุก แล้วอาปุ๊กทุกคนน่ะเลี้ยงแม่มาก่อนคือช่วยกันเลี้ยงคนละไม้คนละมือจนโตขึ้นมา ไม่ได้แม่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองนะแม่ต้องคนนั้นเอาไปฝากคนนี้คนนี้เอาไปฝากคนนั้นเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาแล้วก็โตไหนจะเป็นเพื่อนเล่นตีแบดก่อนหน้านี้เราก็ตีแบด
เป็นพี่คอยเลี้ยง
เป็นพี่คอยเลี้ยงแม่เยาไหวไปวิ่งรถเมล์ก็ต้องพี่น้องก็เลี้ยงมา
แต่หนูจะบอก
แม่จิ๋มก็คอยรับส่งโรงเรียนตอนเรียนที่โรงเรียนศรัทธาแม่จิ๋มคอยส่งตอนเย็นก็กลับกับแม่จิ๋มอาอ้อยก็ช่วยเลี้ยงหลานอาปุ๊กก็ช่วยเลี้ยงหลานอาแซมก็ช่วยเลี้ยงหลานทุกคนมีพระคุณหมด อาหน่องก็มีพระคุณแต่อาหน่องเขา ไปได้ไปอยู่ในที่ที่เขาเลือกแล้วเราก็ต้องให้เขาเลือกเองเพราะว่าเราช่วยเขาไม่ได้ ทางนี้ก็มีลูกอยู่มันช่วยไม่ไหว
ไม่หนูบอกว่าอย่าพูด
อ่ะอย่าพูดชื่อใช่ไหม
ต่อไปอะไร
อ่ะต่อไปสามี สามีก็คือป๊าป๊า
อ้าวก็พ่อไปแล้วไง
เอาพ่อไปแล้วนะโอเคโอเค
เออ
เอาได้พ่อแม่พี่น้องป้าป๊าป๊าป๊าบอกว่ากัดถามแม่ว่าอะไรนะ อะไรมีอะไรนะสำคัญที่สุดในชีวิตใช่ไหม แม่ก็ไล่ไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ครบ8 ข้อ
เมื่อกี้ข้ออะไรละข้อสี่เหรอ
เมื่อกี้น่าจะประมาณ
กี่ข้อละ
เริ่มมาเด็ก เด็ก เด็กย่าตัวเองแล้วก็ เด็กย่าตัวเองแล้วก็ เพื่อน
เพื่อนมีเหรอพี่น้อง
พี่น้อง
เออเพื่อนก็มีเพื่อนก็สำคัญเพราะว่า
อ้าวอ้าวเพื่อนก็พี่น้องไง
เออใช่
อ่ะ
เพราะว่าอย่างเอาแม่ก็มี
นี่ไงสี่ข้อแล้วสี่ข้อแล้ว
เออเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีกกี่ข้อ
เหลือ8 ข้อ
สิ่งที่สำคัญนะใช่ไหม
ข้อ
แม่ก็ขอบคุณ จริงๆแม่ขอบคุณเยายไหวมากๆขอบคุณไปแล้วเหรอ
อ้าวทำไมโอ้ หนูว่าอย่างนี้แม่ ไม่เอาบรรพบุรุษเหรอ
อ่ะก็บรรพบุรุษก็แม่อ้วนพ่อแก่ไง
อ้าว
แม่อ้วนพ่อแก่เป็นคนที่เลี้ยงแม่มา
อาม่า
อาม่าด้วยอาม่าด้วย
ลืมอาม่าทำไมอ่ะ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
มีฝาคุณ
อาม่าด้วยเอ
เอาแม่
อย่าอูดด้วยเออมีพระคุณหมด
ย่าอุดก็มีพระคุณแต่ว่านะนายไม่ใช่บรรพบุรุษหรอก
อ๋อ
เอาตอนนี้ตอนยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่ใช่ไหม
ยังเด็กอยู่นิดนึง
อา อายะดาด้วย ยาดาก็มีพระคุณชอบมาช่วยแม่ทำ
เรียนกราฟิก
นั่นทำนี่เลี้ยงกราฟิกดูแมวทำตะมุตะมิถือกับข้าวล้มละลายเพราะพี่โต้ซื้อกับข้าวมาให้พี่โต้กินล้มละลายไปเลย
ดูแมว เดินกราฟิก
คุณย่าก็ชอบซื้อของเล่นให้ แล้วก็
อันนี้หนูว่าแม่มีอะไรที่จะพูดหนูไม่นัดพ่ออะไรแม่จะ พูดอะไรแม่เอามาทั้งหมดมา
อ๋อแม่ก็จะพูดว่าแม่ขอบคุณลูกมากที่มีลูกดี
โอเค
แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างเลยที่มันมาช่วยเหลือแม่
แม่
กับป๊าป๊า
โอ้ยถามความรู้สึกหนูด้วยดิ
อ่านข่าวความรู้สึกกัน
โอเค ถ่ายรูปอยู่ขอดูรูปขออุ๊ยกล้อง
งั้นขอความรู้สึกกัดหน่อย
เสียเลย อ๋อไม่ใช่ ว่าหนูชอบใครที่สุดใช่ไหม
ใช่
เริ่มมาก็กราฟิกพี่โต
เออ
เหมือนแม่เลย
เออ
ต่อไปก็คือยะดาลาพุญญา
อ่าต่อไปคือ
ต่อไปก็แม่
คนที่สี่
ต่อไปก็
กราฟิกพี่โต้ยดาคุณย่าแม่แล้วใครอีก
โอเครู้แล้ว ก็
ไม่เล่นน้ำลาย
อาก้อย
อ่าต่อไป
อาก้อยแล้วก็ ทุกคนเลยที่แบบเป็นผู้ใหญ่อะ
อืม คนสำคัญของกัดเลยเลี้ยงกัดมา
แล้วก็ คนสำคัญหนูที่เลี้ยงกันเลี้ยงหนูมา รู้อยู่แล้วรู้
ใคร ตัวเตี้ย
จะไม่เลย
ๆแก่แล้วตอนนี้อยู่แม่กลอง
อาก้อย
แก่แล้วนะไปถึงทุกครั้งต้องไปกอด ขึ้นต้นด้วยคำว่ายอยักษ์
เนี่ยอย่า
ชอบซื้อเสื้อผ้าไว้ให้กัด
ใจหมวย
ใช่
ห
ยายหมวยรักหนูมาก
นูรู้แบบนี้หนูว่า ยายหมวยเป็นอันดับหนึ่ง
หนูลืมยายหมวย แต่ไม่ได้แปลว่าหนูไม่รักยายหมวยแต่บางทีหนูก็ลืม
ยายหมวยอันดับหนึ่ง
อ่ายายหมวยเป็นอันดับหนึ่งใครอีก
กราฟิกพี่โต
พี่โต้อันดับสอง
แล้วก็ตัวเองแล้วก็แม่โม
อ่า ตัวเองอันดับสามแม่มดอันดับสี่
แล้วก็ทุกคนที่อยู่แม่กลอง
ทุกคนที่อยู่แม่กลองอันดับห้า
เป็นผู้ ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่แม่กลองพวก เพื่อนแม่
อ่าเพื่อนแม่
ต่อไปก็ ต่อ ไปก็ ก็ บรรพบุรุษหนูให้เป็น อันดับที่สาม
โอเคบรรพบุรุษเป็นอันดับที่สามโอเคโอเค
แม่
บรรพบุรุษก็มีอาม่าพ่อแก่แม่อ้วน
เนี่ย แม่เนี่ยหนูไม่ได้รักแม่เยอะขนาด
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าหนูมีคนรักเยอะ
<laughs> จนหนูต้องลำดับ
หนู
โอเค
ต้องคิดแล้วว่าหนูพูดอะไร แม่รู้เปล่าอันดับสุดท้ายหนูจะให้เป็นใคร
ใคร
ไม่บอกเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง ไม่บอก
จะถึงนะ
ต่อไปก็ พี่คิมพี่คิว
อืม
พี่คิมพี่คิว แล้วก็ แพนเตอร์
เออ
กับตัน
เออ
คนสุดท้ายเพราะหนูไม่ได้รักอะไรเลยหนูรังเกียจที่สุด
จากคนที่รักมากที่สุดนะ เป็นคู่แฝดพี่การพี่การอยู่ไหนคะพี่การพี่การอยู่ไหนคะ
ไม่ใช่ แต่หนูก็ให้เป็นอันสุดท้ายดีเพราะว่ามันไม่ช่วยเหลือหนูอะไรเลยมันแต่ขอทำงานก็ไม่ทำงาน ถ้าลำบากให้หนูอีก เอาแต่ใจก็เอาแต่
ไม่เป็นไร
เวลาเป็นปัญหาฟ้องแส
รออยากให้อภัยน้องได้ไหม เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
เพราะว่าพอหนูให้อภัยมันก็ทำเรื่องไม่ดีหรอก
ก็แสดงว่าเขายังเด็กอยู่
เขาเป็นเด็กอะไร ห่างกันแค่ปีเดียว
เขา รอ แต่กัดไม่เล่นน้ำลาย อืมโอเค
เล่นนี่กันเล่น
การเล่นน้ำลายเหรอ
รังแกน้องอีก
อืม
จำจีซู ซ่า จำจีเก้าอี้ซูซ่า บวยแล้วก็เก๋ไก่ตีอะไรตีต่อ
อ่าสะกดเลยสะกดเลย
ต่ออีตีต่อ
ต่ออัวตัว
ต่ออัว ต่ออัวตัวตัวไม่จัตวาสูง
อ้าวนับหนึ่ง
โอเค ดูแล กำไร ดูแลกำไรแว่นตาเป่าปีจำจี้เก้าอี้ ซูซ่าบวยเก๋ไก่ ตีตู่หัว
เก่งมาก
ตี ตู่
สวัสดีครับพูดชื่อด้วยชื่อนามสกุล
วันกรเพียงเพิ่นพัด
เลขที่เท่าไหร่ครับ
ที่6
รักคุณครูมากๆไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> ยิ้มได้ เห็นไหมล่ะมันน่ารัก One two three four one two three four ตึงป๊อตึงตึงป๊อตึงตึง หนังสือ หนังสือ เสียวสวยงามไหม สวยไหม ใบงานใบงาน ใบงาน นี่ศิลปะศิลปะ1 2 3อ่ะ1 2 3อ่ะ1 2 3อ่ะ กราฟิกจะไปไหนต่อ เอ๊ะ เอ๊ะ ครับว่า วันนี้กราฟิกอยู่ที่ไหนคะวันนี้เราอยู่กันที่สวนเด็กเล่นของพี่โต้นี่นะคะกราฟิกเขาก็มารับเงินนะคะโรงเรียนคืนเงินให้ 1,200 บาทนะคะกราฟิกหนูจะไปดูอะไรคะ หนูจะไปดูอะไรคะ หนูจะไปดูอะไรคะ ไปพี่กราฟิกจะไปดูเต่านะคะนี่นะคะ วันนี้โรงเรียนพี่โต้เริ่มมีการพัฒนานะคะเริ่มมีสนามหญ้าเล็กๆนะคะ small small อะไรคะ มีจุดล้างเท้าด้วยโอ้โหสุดยอด นี่นะคะ จุดล้างเท้า นู่นไปดูช้างไปดูช้าง โอ้โหหญ้าสวยมากนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายจากมุมนี้นะคะนี่นะคะนะเดี๋ยวจะส่งคลิปไปให้พี่โต้เขาดูนะคะพี่โต้เขาอยู่ที่แม่กลอง พี่โต้คะ เดี๋ยวดูดิ ไปดูม้าลายม้าลาย โอ้โห หญ้าโรงเรียนพี่โต้นะคะ มีเป็ดด้วยนะโอ้ยมีเป็ดด้วยมีเป็ดด้วย กราฟิก มานี่แล้ว มี มาสิไปดูสิ มีช้างด้วย ว้าว มาแล้ว เขาให้เราถ่ายรอบๆนะคะ นี่นะคะมีเป็ดน่ารักไปดูเป็ดกันเป็ด เราไปดูเป็ดกัน เป็ด เป็ด มาดูเป็ดมาเร็วตามแม่มา อันนี้ตัวอะไรคะอันนี้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อันนี้มอเตอร์ไซค์ อันนี้ช้าง กราฟิกมาหาช้างเร็วกราฟิกเขาก็จะไม่ออกจากจุดที่ กราฟิกมาหาช้างเร็ว เขารักก๊อกน้ำมาก ก๊อกน้ำ มาไหมอันนั้นแน่ อันนั้นแน่ มีปลาไหม กราฟิกมีปลาไหม น้ำพุ ยาย ให้แม่ช่วยไหม ให้แม่ช่วยไหม จมูกแด่นเลย จมูกแด่นเลย รถอยู่ข้างหลังอ่ะรถอยู่ข้างหลังไปรถเปล่า ไปรถเปล่ารถอยู่ข้างหลังนะ ไปกราฟิก ทางนี้ ทางนี้กราฟิก โน่รถใครก็ไม่รู้มาเร็ว นี่ทางนี้ ไม่ใช่รถเรานี่ ทางนี้แม่ไปนะ